ไม่รู้ อด สู้อยู่ใหญ่ เอ่ยให้ได้อาย จะสู้ตาย ตามองค์ เอ่ยพระทรงท่าน คุณกระหม่อม
เอ้า เฮ้ยเอา ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไร ยังไม่ตาย กูคิดไว้เฮยก็สมเฮยอารมณ์คิดจะลวงล้างจะลวงล้างชีวิตเฮยก็ล้างได้จะลวงล้างจะลวงล้างชีวิตเฮยก็ล้างได้อันองเฮยกันยาเฮย จะพา ไปถวายไทยถวายไทยสนุราชเฮย เอารางวัลถวายไทยถวายไทยสนุราชเฮยเอารางวัล อุ้ยมันสมใจข้าจริงๆโว้ย จะรวยกันก็คราวนี้เหรอวะ อุ้ย โอ้ยถูกใจข้าจริงๆ เอ้า เรือโว้ยเรือ อยู่ที่ไหนกันหมดถอยมาที่นี่โว้ย เรือโว้ย ถอยมาที่นี่เร็วๆค่ะโว้ย โอ้ย กูละเหนื่อยจริงๆ โอ้ย เรือทำไมว่าทำอะไรกันอยู่ มาแล้ว เรือโว้ย โอ้ยมาช่วยข้าหน่อยเร็ว เออนี่ มาช่วยกันอุ้มพระนางลงเรือกันหน่อยแล้ว มามามา เออ มาเร็ว มาช่วยกันอุ้มพระนางลงเรือแล้ว เออนี่นะจ้าจ้า เอออ่ะช่วยกันช่วยกัน เออเออดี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  อ่า อ่ะ อ่ะช่วยกันนะ มา อุ้ย กะจะรวยกับคราวนี้เหรอวะ เออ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 
นางเสด็จ นางเสด็จ โดย แดน โดยแดน ชน ทรง เรือต้น ทรง เรือต้น งาม เชิด งามเชิด ชาย เฮ กิ่ง แก้ว เฮ กิ่งแก้ว แพรว พัน แพรวพันนารายณ์ พายเอ่ย อ่อนหยับ พายเอ่ย อ่อนหยับ จับ เอ่ย งาม จับ งาม งอน
อานิจจา ดอกประทุม เอิงเอิงเอย เสียงไทย เอิง เอย มากราบกรายมัวมอง เอิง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  เอย ไม่ผ่องใส โอ้คาวี จะเป็น เอิงเอยประการใด เหตุไฉน ชะนีเออ เจ้าพี่อา ทุกข์ ร้อนอย่างไร ก็ไม่รู้ จำกูต้องเที่ยวเออ เออ เออ เอยตามหา แม่นมีพบ น้องแก้วเอย แววตา พี่ยาไม่กลับ เอยเข้ากรุงไกล คาวี เจ้าอยู่ที่ไหนน่ะ เออ พระคัน นี้ ชีวิต ก็ยอมรู้ เออ เออ มาทิ้งอยู่ไกล อง หน้าสอง ใส เออ เออ ชะรอยคนข้าเจ้า ให้ บรรลัย พี่จึงไม่ ประสบ พบพา